ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็รับเข้าอีกหนึ่งคัน กับ ฟอร์จูนเนอร์ นะครับผมก็ ลูกค้าแจ้งมาด้วยอาการ เดินไม่เต็มสูบแล้วก็เกียร์ถอยหลังไม่ทำงาน ตอนนี้ลูกค้าก็ได้เอาเกียร์ไปซ่อม นะครับผม ก็มีอู่เพื่อนที่ซ่อมเกียร์ตอนนี้ก็ยกเกียร์ลงให้แล้ว แล้วเรามาดู ฝาสูบนะครับผมฝาสูบก็มีบ่าวาล์วทรุดก็รถติดแก๊สมานะครับนี่ก็คือ บ่าวาล์วสูบ4มีปัญหากำลังอัดหาย ครับ รอถอดมาแล้ว ฝานี่ก็เคยทำมาแล้วครับผม น่าจะไม่ได้ทำวาล์วมาก็คือปาดฝาอย่างเดียว นี่เลย แล้วก็มาดูลูกสูบ ฝาสูบก็ต้องส่งลงกลึงครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเช็คหัวฉีดให้ด้วยครับ ตัวนี้ก็ยกลงหมดทุกอย่างแล้วทั้งเครื่องทั้งเกียร์ นี่เลยโล่งเลยครับ ก็เดี๋ยวฝาสูบส่งลงกลึงครับ ทำบ่าวาล์วใหม่ นี่ปะเก็นที่เขาใส่มาครับเนี่ย โอเคครับผม กับงาน แก้ไขปัญหา ระบบ เครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบ ครับ เสื้อสูบก็มาเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยตีปลอก นี่ตีปลอกใหม่เลยนะครับ ก็ส่งลงเครื่องตีปลอก ครับผมแล้วก็ฝา ก็ทำใหม่ นี่เลย ปาดฝาใหม่ ก็แก้ร้อนให้ครับผม สวยๆแล้วครับพร้อมประกอบครับ อะไรก็มาครบแล้ว ตอนนี้ ก็นิสสันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ งานโอเวอร์ฮอนเกียร์ ครับแล้วก็ดูรายละเอียดนิดหน่อย ครับ ฝาสูบเราประกอบเสื้อสูบครับแล้วก็ล้าง ประกอบใหม่ครับ โอเคครับ